ดูสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากที่ปิดด่านมานานทางรัฐบาลกัมพูชาก็เรียกแรงงานให้กลับประเทศหวังว่าจะมีงานรองรับแต่ปรากฏว่าทุกๆวันก็ยังพบเห็นมีแรงงานชาวกัมพูชาลักลอบข้ามแดนมายังฝั่งไทยเพราะไม่มีงานค่ะ ภาพมุมสูงจากโดรนที่ใช้กล้องอินฟราเรดใช้บันทึกแล้วก็สกัดจับแรงงานผิดกฎหมายไปเจอภาพทหารกองกำลังบูรพาและตำรวจตชด.ที่จับแรงงานกัมพูชาได้37คนชาย22คนหญิง15คนผู้ติดตามอีก1คนตอนกำลังแอบเข้ามาฝั่งไทยทางไร่อ้อยท้ายหมู่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเช้ามืดวันนี้ค่ะ แรงงานกัมพูชาทั้งหมดยอมรับว่าลักลอบข้ามแดนมาตามช่องทางธรรมชาติอยากจะหางานทำเพราะกลับประเทศไปแล้วไม่มีงานทำไม่เหมือนกับที่รัฐบาลกัมพูชาบอกไว้ก่อนหน้านี้ทำให้ตอนนี้หลายครอบครัวกลัวว่าอยู่ไปก็จะอดตายยอมเสี่ยงชีวิตเดินเท้าผ่านป่าเข้ามาที่ถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้านอ่างศิลากับบ้านหนองจานหลักเขตที่ 47-48 ซึ่งเป็นสนามทุ่นระเบิดฝ่าเข้ามายังประเทศไทย ส่วนทหารพรานกองกำลังบูรพาอีกชุดไปจับกุมชาวกัมพูชา 5 คนที่ลักลอบข้ามมาเหมือนกันบริเวณพื้นที่ป่าละเมาะพื้นที่บ้านดงงูหมู่ที่ 7 ตำบลป่าไร่อำเภออรัญญประเทศแต่ว่าแต่ละคนในสภาพคือหิวโซ ร่างกายท่อนล่างเปียกปอนถามว่า เป็นมายังไงถึงมาอยู่ตรงนี้เขาสารภาพทั้งน้ำตาคุณผู้ชมบอกว่าลักลอบปีนรั้วลวดหนามหีบเพลงเข้ามาเพราะกลับบ้านเกิดฝั่งกัมพูชาไม่มีงานไม่มีรายได้อดอยากก็เลยตัดสินใจเสี่ยงลักลอบข้ามแดนมาหวังว่าจะมาหางานทำที่ตลาดโรงเกลือยอมเสี่ยงตายเดินเท้าลุยน้ำฝ่าลำคลองลึกสูงประมาณ 50-70 เซนติเมตรค่ะ
คิดยังไงเข้ามาทำงานในประเทศไทย
ก็มา หาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยง คนแม่ ทำเป็นลูกจ้าง
ที่กลับไปอ่ะไหนว่ารัฐบาลกัมพูชามีงานรองรับ
ไม่มีค่ะ
ตลอด 2 เดือนที่ผ่านมาชายแดนด้านจังหวัดสระแก้วเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมชาวกัมพูชาที่ลักลอบเข้าไทยได้ 81 คนแล้วค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ